สวัสดีครับ ขอนำท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่องพลับแม็คโครซิ่งไทยแลนด์ครับ มา คลิปนี้ อาจจะ ดูมืดๆถ่ายตอนกลางคืนครับ เสียง เสียงไม่ค่อยมีแล้ว กับ อาจารย์เพชรครับ หายไปประมาณปีกว่า มาเจอกันอีกแล้ว รถก็สภาพก็ไม่ค่อยเหมือนเดิม เสียงตัวเดินไม่มีนะครับตากฝนใหญ่ แล้วก็บุงกีจะสึกๆหน่อย หลังบุงกีนี่จะไปหมดเลย คันเดิมครับคนขับก็คนเดิม โคมาสุครับ พี ซี สองร้อยสิบ ขีดสิบ เอ็ม โอ หรือว่า เอ็ม ศูนย์ นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบห้าแรงม้าครับ มุงกีหนึ่งคิวนะ จะมืดๆหน่อยนะครับ <laughs> อาศัยไฟเอาไฟจากแมคโครนี่แหละ ตีป่าครับ แล้วก็ตีลงไป ลงไปข้างล่างเลยอันนี้ตีนเขานะ บ้าดีเดือด <laughs> ขับโหดกว่าเก่าอีก โอ้โห เสียงโซ่ <laughs> เอียดอัดเอียดอัดเอียดอัด ไปดูฝั่งนู้นกันบ้างครับ เสร็จแล้วมั้งเนี่ย ชั่วโมงกว่าๆครับ แป๊บเดียวเอง รื้อตั้งแต่ข้างล่างขึ้นมาข้างบน แล้วก็เก็บมาเก็บรายละเอียดตรงนี้หน่อยหนึ่ง ไฟตรงบูมไม่ติดเลย สงสัยสายไฟจะขาดหรือหลอดไฟเสียก็ไม่รู้นะ โหมด พี อย่างเดียวครับอาจารย์ผม <laughs> โหมดอื่นไม่ใช้นะ ต้องโหมด พี อย่างเดียว ทำทางเข้า ระวังรถเครื่องนะ <laughs> เห็นมั้ยเนี่ย มับ ติดต้นไม้ก่อน โอ้มืดตื้อๆเลย อืม เรียบร้อย โอเคครับ ขอคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ